เออ
โอ้ จบไปแล้วค่ะทุกคนโอ้ย
จบไปแล้วค่ะ
อี พี เก้า
ดีจังเลยเนาะ
ร้องไห้ทั้ง อี พี เลยทุกคนทุกคนไปดูในก้อน
เออแบบ
react ได้นะ ไม่มี
จริง
part ไหนไม่ร้องไห้เลยงงมาก
เออให้เราให้
แบบอินเนี่ยรู้สึกว่าแบบบทดีมากเลยทุกคน
เออ จริง
เนาะ
บทดีมากแล้ว
มันเป็นเรื่องของความรู้สึกแบบ
อืม
มันมันเลยรู้สึกแบบเออ
emotional มาก
emo กับเราอะไรเงี้ย
คือเหมือนกับว่า อี พี เนี้ยมันมันทำให้เราอะที่เห็นถึงตัวละครทั้งสองตัวเนี่ยทั้ง
อืม
คุณธีร์แล้วก็ลูกพีชอะคือเราเห็นการเปลี่ยนแปลงของทั้งสองคนแบบอย่างมากตั้งแต่
อืม
day one จนถึงตอนเนี้ย
อืม
มันทำให้เรารู้สึกเออทั้งสองคนอะเหมือนต้องปรับตัวต้องผ่านอะไรกันมาหลายสิ่งหลายอย่างเนาะกว่าที่เขาจะรักกันได้ถึงขนาดเนี้ยคือ
อืม อืม
อืม
ต่างฝ่ายต่างยอมแลกต่างยอมปรับ
จริง
ตัวเข้าหากันเพื่อทำให้ความรักมันชัดเจนและมันมั่นคงได้ขนาดเนี้ยโดยที่ทั้งสองคนก็เชื่อใจกันและกันแบบที่ไม่ต้องตั้งคำถามแล้วก็ไม่ต้องมาพิสูจน์ว่าสิ่งที่เธอทำไป
อืม
มันเป็นมีอยู่จริงไหม
นั้น มันมีอยู่จริงไหม
อืม
มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
เนาะ แต่มันผ่านการพิสูจน์
มาโดย
การสะสมด้วยระยะเวลาต่างๆที่เขาได้รู้จักกันมาตั้งแต่
เนาะมันคงนานกว่าที่เราดู
day one
อืม
เออ
ซีรีส์อ่ะมันคงเป็นระยะเวลาที่แบบจนจนมันมั่นใจ
อืมจริง มั่นใจ
ทั้งครอบครัวพร้อมที่จะแบบ
ใช่
โอ้มันน่ารัก
รับเขาเข้ามาเป็นคนในครอบครัว
น่ารักแบบน่ารักมากเลย
จริง เนาะ
คือ
คือมันคือเป็นแค่คนสองคนที่รักกันจริงๆเนาะ
อืม
มันมันไม่ได้มีคนอื่นไม่ได้มีแบบปัจจัยอื่นเลยอะ
อืม แต่แว่นก่อน
ในใน <laughs> ปิดบังตาปิดบังตาที่บอบช้ำคือตอนแรกเราเราก็รู้สึกว่าแบบเรื่องของครอบครัวเนี่ยตระกูลลีเนี่ยมันจะยากไหม
เนาะตอน
อืม
เพราะว่า
นั้นเราคิดอยู่เพราะว่าแบบ อี พี แบบครึ่งไปแล้วก็ยังไม่ไม่มาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งคือด้วยความที่เราคิดเอาเองเนาะไม่เคยอ่านนิยายว่าความมาเฟียเอยความอะไรที่มันยิ่งใหญ่มากๆของตระกูลลีอ่ะ
เงื่อนไข
เออ
เขาเขาจะแบบโอเคกับจุดจุดนี้ไหม
เงื่อนไข
ใช่
อืม
คือคือคิดแหละว่าท้ายที่สุดแล้วเออแดดเขาคงจะให้ลูกมีความรักแหละ
จะต้อง ใช่
คงจะรู้สึกว่าแล้วแต่ลูกแต่ว่าคือระหว่างทางตรงนั้นน่ะกว่าที่จะไปถึง
มันน่าจะต้องต่อสู้อะไรกันอีกเยอะมาก
จุดที่ยอมรับอ่ะเออ กลัวว่าแบบเออเขาจะลำบากไหมหรือว่าพ่อจะ
อืม
มีความแบบกีดกันบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบ
อืม
อี พี นี้มันคือเฉลยเราหมดเลยว่าแท้ที่จริงแล้วคือพ่อเขาแค่เป็นห่วงอะแล้วเขาก็อยากให้ลูกมีความสุขอยากให้ลูก มีชีวิตเหมือนคนธรรมดาทั่วไปคนหนึ่งเหมือนกันแต่แบบใน
ใช่
อืม
เมื่อลูกมาเกิดเออ
อยู่เกิดมาเป็นตระกูลลีแล้วอะเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้ง่าย
อยู่ในตระกูลนี้แล้วอืม
ก็คือเหมือนกับว่าไอสิ่งที่เขาปลูกฝังมาว่าห้ามมีความรักอย่างนู้นอย่างนี้อ่ะคือมันด้วยความเป็นห่วงแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะแบบกลวิธีแบบมาเฟียนึกออกไหมเขาอาจจะไม่ได้มีความแบบ
อืม อืม อืม
ปานีประนอมหรือว่าละเอียดอ่อนในการที่จะบอก
เออเขาอาจจะไม่ได้อ่อนโยนในการพูดการสอนอะไรอย่างเงี้ย
เออไม่ได้ ใช่ ใช่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอ่ะก็ก็ต้องยอมรับว่า อีกหน่อยคุณทีก็ต้องขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งของแดด
อืม
ในวันหนึ่งนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะต้องปกครองอะไรอย่างเงี้ยมันคือมันคือต้องเป็นแบบว่า
อืม
grooming ฝึกฝนแต่จริงๆแล้วว่ามัน เขาก็แค่พ่อที่รักลูกเป็นห่วงลูกแค่นั้นเองอะเพียงแต่ว่ามันอยู่ในเคสอยู่อยู่ในกรอบของความเป็นมาเฟียแค่นั้นเองอะ
อืม อืม
จริงๆมันก็คือแค่พ่อรักลูกเป็นห่วงลูก
ใช่ ใช่
นั่นแหละพอยเดียวเลย
จริง
เนาะ
คือแค่เป็นห่วงแล้วก็กลัวลูกจะแบบโดนหลอกหรือว่า
เป็นอันตราย
เป็นอันตรายไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
คือเรารู้สึกว่าฉากที่น้องพีทเข้าไปคุยกับแดดอะไรอย่างเงี้ยมันมันดีมากเลยนะเรารู้สึกว่าคือเขาอาจจะไม่ได้ comfort มากนักหรอกถ้าเกิดพ่อส่งใครมาตามเขาตลอดเวลาอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาเข้าใจอ่ะเออ
ใช่ แต่เขาเข้าใจ และเขาก็ พยายามที่จะ ปรับ
ปรับปรับปรับตัวแหละ
พยายามปรับตัว
ตัว
เหมือนเหมือนเขาก็รู้ว่าสิ่งที่พ่อทำมันคือเป็นห่วงลูกแล้วหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วมันสิ่งที่มันได้มากกว่าการที่พ่อตามเขาคือ พ่อก็น่าจะเห็นอะไรในตัวเด็กคนนี้เหมือนกันน่ะ
ใช่
ตั้งแต่ที่ตามดูมาเรื่อยๆเหตุการณ์หลายๆๆๆอย่าง
ถูก คือคือนี่รู้สึกว่าแบบเออเขาอาจจะไม่ได้บอกเราให้เราฟังแต่สิ่งที่แดดพูดออกมาวันนี้มันทำให้เรารู้สึกว่า
เขาน่าจะตัดสินใจมาแล้ว
เขาเขาเห็นนะว่าน้องพีทเป็นคนยังไงแล้วเป็นเด็กแบบไหน
ไม่ได้มาเอาอะไรกับลูกนึกออกปะ
อะไรแบบเนี้ย
ใช่ และไม่ได้ทำให้ลูกเขา ไม่ดีหรือว่าไม่ได้มาเพื่อ
ใช่
ค่อยเขว
ที่จะ
เอาเปรียบ
หวังเอาเปรียบแบบหรือว่าคิดไม่ดีกับลูกเขาซึ่งเหมือนเขาก็รู้แหละว่าพอลูกเขารู้จักกับเด็กผู้ชายคนเนี้ยลูกเขาดูมีความสุข
อืม อ่าแล้วแล้วเปลี่ยนไปยังไงบ้างอะไรเงี้ยอืม
มากกว่า ใช่ จริง รวมไปถึงตัวของมัมด้วย
น่ารักมาก
อย่างมัมอ่ะอย่างตอนที่มัมพูดกับ น้องพีโรจะร้องไห้ก็
เออเออเข้าใจ
น้อยนะเออ
เข้าใจคือแบบ
ที่บอกว่า
ลูกเขาสงสารลูกนะ
ละครจะได้จบสักทีอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
เออเออคือคือความเหงาของคุณทีอะมันมันมันมีมาตั้งแต่ต้นถูกไหมที่เราดูมาอย่างเงี้ยทุกคนคือคุณทีเขาไม่ไม่มีใครเลยเขามาอยู่ไทยคนเดียวอย่างที่ทุกคนก็ทราบแล้วก็มีแค่โมก
ถูก
มีแม่อืม
ที่เป็นเพื่อนมาตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ย่
ใช
กลายเป็นว่าการอยู่ที่ไทยคนเดียวการที่อยากจะเจอแม่ใกล้ชิดแม่ได้ก็แค่
ดูละคร
ดูละครอ่ะ
จริง
เราเราแล้วพอคุณทีพูดอีกเหมือนกันในในในเรื่องของคล้ายๆที่แม่พูดก็คือมันทำให้เหมือนการกลับบ้านเขามันมีความหมายอ่ะ
ได้กลับมาเจอ
คือแบบ กลับไปแล้วได้
กลับมาฟังเสียงแม่ได้เห็นแม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม เออมันมันดีมากเลยอ่ะ
จริงแล้ววันนี้และแบบแม่ก็เลยบอกว่าเออเนี่ยน้องพีททำให้ละครแม่ได้จบจริงๆสักที
เออได้อวสานจริงๆสักท
แล้วก็คีวามเหงาในใจของพี่เคียนได้หายไปสักทีอะไรอย่างเงี้ย
เออมันดีมากเลยอ่ะ ดีโนดีเขาเรารู้สึกชอบบท
เออ
ในตอนนี้มากเหมือนกันคือ มันตอบทุกอย่างเลยโดยที่ไม่ต้องสงสัยอีกแล้วอะแบบ
เออ
ของทุกตัวละครอะไรเงี้ยเรามันดูไม่ได้แบบมีอะไรมากไปกว่าแบบเขาเป็นห่วงเขาเขาก็คงอยากอยากมาเจอกันระหว่างพ่อแม่ลูกแต่ว่าด้วยอะไรหลายๆอย่างเนาะของ
อืม
เออ
ความแบบเป็นตระกูลใหญ่โตเป็นมาเฟียเป็นธุรกิจเอ่ยใดอะไรก็ตามแต่มันอาจจะทำให้จุดๆนี้ยากอะไรเงี้ยจนแบบเออมันเดินมาถึงวันนี้แล้วอะแล้วแบบมีอีกคนหนึ่งที่เข้ามาอยู่เคียงข้างลูกเราแล้วเป็นคนที่เราจะสบายใจให้เขาแบบอยู่ด้วยกัน
ใช่ จริง เนาะแล้วไม่ต้องเป็นห่วงว่าจะทำ
คนคนนี้จะมาหวังอะไรจากลูกเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบต้องการเอาเปรียบหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออ
ใช่ใช่ จริง เหมือนที่เหมือนที่คุณทีบอกกับน้องพีชบนดาดบนดาดฟ้าที่ที่ตอนแบบหลังจากบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าแดดไม่มั่นใจแดดคงไม่ปล่อยให้เรา
อืม จนมาถึงวัน
คบกันมาถึงตอนนี้
มาถึงวันนี้หรอก
นี้คือไม่น่าจะมีโอกาสได้สิทธิ์มาถึงวันนี้เลยได้
ใช่ใช่
จริง
แล้วอะ
จริงนี่คิดว่านั่นแหละระหว่างระหว่างทางที่พ่อส่งคนไปดูก็น่าจะเห็นว่านิสัยคนคนนี้เป็นยังไง
เนาะ
background น่าจะเช็คได้ไม่ยากอะ
เออ จริงแล้วซึ่ง
อืม
น้องพีคคือคนแบบที่เราเห็นมาตลอดอะว่าเขาเป็นคนจิตใจดี
เสมอต้นเสมอปลาย
เนาะแล้ว
เป็นคนจิตใจดีมาก
แล้วมีเหตุผลแล้วก็แบบ
รับฟัง
รับฟังมีความเป็นผู้ใหญ่เข้าใจ
พยายามเข้าใจ
เออ
เออ
แบบไม่ใช้อารมณ์เวลามีปัญหาอะไรก็คือ
แต่เป็นคนเข้มแข็ง
สติเข้มแข็งจริงเพราะฉะนั้นเนี่ย
เหมือน
คือแดดก็เลยมั่นใจว่าโอเคคนเนี้ยคือผ่านแล้วก็พูดเลยว่าอยู่เหมือน
เหมือนมัม
เหมือนมัม
มัมมากแม้ว่ามัมจะถูกลักพาตัวจับเรียกค่าไถ่แต่ว่า
กลับมาก็ยังยิ้มให้พ่อเสมอ
กลับมาเอออะไรอย่างเงี้ย
ดีมาก
จริงและและคุณทีก็เหมือนแดด
อืม
เฮ้อ
ทำทุกอย่างให้คนของตัวเองมีความสุขแล้วก็เปลี่ยนแปลงอะไรไปหลายๆอย่างจริงๆคุณทีเปลี่ยนไปเยอะมากทุกคนถ้าถ้าดูจากแบบ
จริง เนาะ
อี พี แรกอะไรเงี้ยคือ
คุณทีใจเย็นขึ้นมากๆเราเห็นได้ชัดเลยจากการ
เออ แบบนี้
มีมีเขาเรียกว่าไง
แสดง
เลย
เป็นเหตุเป็นผล
การแสดงออกของปอนแบบชัดเจนมากว่า
ว่าเขาไม่ได้มุทะลุเหมือนเมื่อก่อน
ใช่คือแบบปอนทำให้เราเห็นได้ว่าการแสดงของปอนอ่ะมันมี layer ที่แตกต่างกันชัดเจนมากคืออย่างตอน
การเนาะ
อีพี แรกๆอ่ะทุกคนเราจะเห็นการแสดงออกของ character ตัวคุณทีอ่ะ
มุทะลุมาก
มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยคือแม้กระทั่งจังหวะในการพูด
คือ
พูด
จริง
เนาะเขาดีไซน์ออกมาให้เห็นว่าเออมันมีความเปลี่ยนไปมันมีความใจเย็นขึ้นมันมีความเป็นเหตุเป็นผล
เหมือนเขาไม่ค่อยต้องมีอะไรต้องกังวลเยอะมากแล้วอะไรเงี้ยเหมือนมีคนคนนี้อยู่ข้าง
จริง จริงคือ คือการการแสดงมันอาจจะแบบไอ้นั่นได้แต่ว่าแบบการดีไซน์จังหวะการพูดหรือว่าการแบบ body language ของตัวคุณทีอะ
ๆเนาะ
เราเราสังเกตเราสังเกตท่าทางอ่ะมันดูเปลี่ยนไปตั้ง
การท่าทางการเดินของคนทีอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ฟึดฟัดมันไม่แบบ
ตั้ง
อืมอืม
ตั้งแต่
อะไรสักอย่าง
อืม
เนาะมันเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเออคุณทีแบบเปลี่ยนไปมาจากที่มีน้องพีช
อืม
จริงคุณทีกลายเป็นคนที่รับฟังมากขึ้นแล้วก็พยายามจะเข้าใจในจุดๆนั้นมากขึ้นแล้วที่สำคัญเลยเขาเหมือนยึดน้องพีทเป็นหลักมากๆหมายถึงว่า
เนาะ
เขาเหมือนกับรู้ว่าน้องพีชจะจะชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรอะแล้วเขาก็พยายามทำมันอย่างดีอะอย่างเช่นเขารู้แหละว่าน้องพีชไม่อยากให้เขาไปทำร้ายใครหรือว่าเหมือนกับคือปกติถ้าสมมติเขาจะจัดการใครสักคนหนึ่งอะคนคนนั้นสามารถหายไปได้เลยอะนึกออกไหม
จริง
It's gone
เออแต่ว่าการมีอยู่ของน้องพีชทำให้คุณทีกลายเป็นคนแบบฉุกคิดมากขึ้นว่าแบบ
มันจะดีไหม
เออมันอาจจะไม่จำเป็นจะต้องทำขนาดนั้นอะไรเงี้ยอย่างเช่นตอนที่เขามีเรื่องกับเจ้าทัดอะคือเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วเขา
มัน ใช่
ตายได้เลยนะ
จะยิงกันเลยก็ได้นึกออกไหมแต่ว่ากลายเป็นว่า
ใช่
มาสอนบทเรียน
เหมือนเขาก็เข้าใจว่า <clears throat> เขาเรียกว่าอะไร
สิ่งที่ทัดต้องมาทำ
สถานะที่ทัดเป็นอยู่อะ
แบบเนี้ย
เออ
ใช่
มันมันคืออะไร
มันมีข้อดีไหม
เหมือนเหมือนเขาแบบเขาวิเคราะห์ว่ามันเป็นจากอะไรอะไรเงี้ยเขาถึงพูดแล้วบอกว่าเอออย่างน้อยอ่ะ
อืม เหมือนเตือนสติอะ
ยูก็ยังมีเพื่อนที่เป็นห่วงยูก็คือตะวัน
อ่าใช่แล้วแล้วการที่ยูต้องการที่จะทำอะไรบางอย่างให้เขาเห็นหรือว่ามาจัดการตัวของคุณทีอ่ะ
มันอาจจะไม่ใช่ใช่
มันเพื่ออะไร ถ้าทำไปสำเร็จแล้วเขาจะยอมรับยูเหรอตอนนี้ยูเป็นคนที่อยู่นอกเกมที่จริงๆสามารถใช้ชีวิตแบบมีความสุขโดยที่ไม่ต้องแบบไปยุ่งอะไรเกี่ยวกับตระกูลเลยก็ได้ทำไมถึงไม่ชอบล่ะอะไรอย่างเงี้ยคือกับคนที่อย่างคุณทีที่แบบเขาพยายามอยากมีชีวิตที่มันปกติมากๆอ่ะ
เออ ใช่ มัน ใช่แต่เขาเลือกไม่ได้เพราะเขาเกิดมา
ใช่
เป็นแบบนี้แล้ว
ลูกคนโตของตระกูลลีแล้วอะเพราะฉะนั้น
เออ ถูกแต่กับคุณทัศน์ที่สามารถที่จะแบบมีชีวิต
ใช้ชีวิตของตนเองได้
เอออยากจะทำอะไรก็ทำอ่ะทำไมถึงขวนขวายอยากกลับไปอยู่จุดนั้นทั้งที่จริงๆไม่มีใครเขาอยากอยู่อะไรแบบเนี้ยเออเรารู้สึกว่าแบบเนี่ยแหละมันคือสิ่งที่คุณทีแบบน่าจะได้รับบางอย่างมาจาก
ใช่ อิทธิพลจากพีชใช
ลูกพีชเลยอ่ะ
่
รู้สึกว่าแบบเขากลายเป็นคนแบบเออมีเหตุผล
เนาะ
ใจเย็นแล้วก็เลือกที่จะแบบคิดก่อนอะไรแบบเนี้ย
อืม
นี่ว่าภูวินก็เล่นดีนะเราก็ไม่ได้สังเกตเห็นแค่คุณคุณคุณตัวคุณทีที่เปลี่ยนไปอะ
เออ ใช่ อ่ะ ใช่
ลูกพีชก็คือมีความรีแลกซ์ลงเนาะในบางมุมเขารู้สึกว่าเขาอยู่กับคนนี้แล้วเขาจะแบบ
ใช่
ไม่ต้องเป็น
ปลอดภัย
กังวลอะไรอีกแล้ว
และเขาก็ไม่ต้องไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลาเนาะ
เขาเรียกว่าไงอ่ะเหมือนแบบ เออมันมันไม่ต้องคิ้วขมวดตลอดเวลาอะไร
สามารถอ่อนแอได
ใช่
อย่าง
้
ใช่คือเมื่อตอนแบบก่อนตอนนั้นอย่างอย่างที่เขาบอกว่าเขาต้องเป็นพี่เป็นหัวหน้าครอบครัวทำทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะจริงจังซีเรียสและแบบ
เงี้ย ใช่มัน สู้อะ
จริง
เนาะ
และแบบคิ้วขม
เหนื่อยก็คงเก็บเอา
เนาะเออ
คิ้วขมวดตลอด
ไว้อะ
ใช่มันจะมี
เวลา
จริง
ความแบบเหมือนคิดอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เขาแบบ
ใช่แต่เนี่ยเขาเริ่มแบบเนาะเขา relax
ฟรีมากขึ้น
เนาะ
มากขึ้นตัวน้องพีคคือ relax มากขึ้น
เนาะ แบบเหนื่อยก็บอกว่าเหนื่อยอะ
เขาก็รู้ว่าแบบตั้งแต่ที่คุณทีพูดว่าแบบเขาก็เหมือนน้องสาวอีกคนอะไรแบบเนี้ยคิดซะว่าฉันมีพี่เป็นพี่เธออะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาก็รู้สึกปลอดภัยนะเหมือน
เออ
อืม
ครอบครัวมีคนดูแล
จริง
ใช่คือนั่นแหละลูกพีชก็คือน่ารัก
เฮ้อ น่ารัก
มันอดมันอบอุ่นหัวใจมาก
อีพีเนี้ย
มากๆเลยอะ
เนาะ
harmony แบบจริงๆนะคะ
แล้วเราแบบหมายถึงว่าอย่างตอนตอนที่มันเป็นมวลสี่คนน่ะคือรู้สึกว่าแบบมันมันน่ารักมากเลยอะแบบทั้งแดดทั้งมัมเขาค่อนข้างจะเปิดรับ
เนาะ
เนาะ
เข้ามามากๆน้องพีทเข้ามามากๆคือเหมือนเขาอยากจะทำความรู้จักกับน้องพีทอยากจะเจอน้องสาวอะไรแบบเนี้ยคือตรงนั้นมันดูอบอุ่นมากๆเลยน้องพีทเหมือนได้
welcome
มีครอบครัว
เออมี
ได้รับ
มี
พ่อมี
พลัง
คุณพ่อคุณแม
แม่อีกหนึ่ง่ครั้งอะไรเงี้ยที่มันแบบสมบูรณ์มากๆแล้วสายตาคุณธีที่มองเข้าไปถึงน้องพีทคุยกับพ่อแม่เขามันมันเต็มไปด้วยแบบ
เขาใจฟูมากเลยเนอะแบบว่า
เออมันมันเต็มไปด้วยความรักตาเขาดูแบบมีความสุขอะที่ได้เห็นภาพนี้ในวันนี้อะไรเงี้ย
วันนี้ที่เราคอยอ่ะ
อืมวันนี้ที่
เออ
จริง
เราคอยจริงๆ
แล้วแบบเออมันส่งมาถึงแบบคนดูแบบเราเราแบบ
เฮ้ย
มากเลยมันเลยแบบ
ไม่อยากให้จบเลย
มีแต่ best scene ในอีพีนี้มากเลย
เออเต็มไปหมดเลยอะถึงแม้ว่าจะเป็นฉากที่จะมีโฟกัสแต่เรื่องครอบครัวเลยนะจริงๆอะ
อืม
ๆเนาะ
อี พี นี้แต่แบบโหดีมาก
อืม เนาะแบบดีดีจริง
เฮ้ยไม่อยากให้จบเลยอะทำไงวะ
จริง แล้วพอขอไป part อารันกับตะวันนิดนึง
อ่า อ่ะได้
แม่พร้อมแหละ
เพชรดีกรีมาเลยลูก
แม่พร้อมแหละ
เห่าไม่ไหวแล้วบอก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 
เออแม่หอนกันทั้งประเทศแล้ว
<laughs> อู้เลยอ่ะ
แต่เราแต่เราก็เข้าใจแหละ
ผมจะยิงให้พ่อเลิกเฮียได้สักทีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นเหมือนในเพื่อนนายนั่นแหละเออ
นั่นแหละเนาะ
เออ
คือรู้สึกว่าบทของ อี พี นี้ของน้องอลันละกันคืออลันคือแบบโอ้ยคนดีมาก
จริง
คือคนมันรักอะจะทำยังไงก็รักเจ็บยังไงก็รัก
คือรัก คือพยายามและแบบพยายาม
พยายามตัดใจพยายาม
จะไม่สนใจแล้วอะ
เออแต่ลึกๆแล้วอ่ะมันก็ยังรักเขาอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มาถึงจุดนี้แหละแม่พร้อมเพื่อลูกแม่ลูกรักใครแม่ก็รัก
เป็นห่วงไง
แต่ตะวันต้อง
ด้วย
นี่ไง
ตั้งสตินะ
แต่ตะวันต้องตั้งสติจริงๆเออ
คุณทีเขาจะให้เงินไปตั้งตัวด้วยนะเนี่ย
เหมือนที่มันเคยเป็นมีมไวรัลใน X ไงที่แบบที่ที่เพิร์ดพูดว่าลูกแม่รักผมครับอะ
เออใช่
อ๋อโอ้ย
มันใกล้มากเลยแม่เลยเห่ากันเลย
ใช่ จริง ก็ลูกแม่รักผมเออใช่
เพราะว่า ก็จริงอ่ะ
แซนต้าเป็น
อันนี้
จริง
คนที่ร้องไห้ได้สงสารเหมือนเดิมเลยอะ
ก็คือใช่ อืม
แบบ
จริง
คือเหมือนเขาอะรู้สึก
เขายอมทำทุกอย่างเพื่อ
คือเหมือนเขาก็รู้สึกผิดด้วยแหละในส่วนหนึ่งของเขาเนาะอย่างที่เขาคุยเป็นแบบบทเนาะก็คือเหมือนกับว่าเขารู้สึกว่าสิ่งที่ตะวันเข้ามาแล้วแบบมีเรื่องการนู่นนี่นั่นมันก็เป็นเพราะตัวเขาแบบเป็นต้นเหตุหรือเปล่าอะไรเงี้ยที่ทำให้เกิดการชกต่อยกันแล้วคุณทีแบบเลยเอาเรื่องนี้แบบ
ใช่ อ่า อืม
เป็นใหญ่เป็นโตไปอะไรเงี้ยเพราะว่าแต่จริงๆมันก็อย่างที่คุณทีบอกแหละว่าก็เขาทำผิดเอาไว้หมายถึงครอบครัวของเจ้าตะวันทำผิดคือซุกเอาไว้ยังไงสักวันหนึ่งมันก็ต้องมีคนเห็นมีคนขุดออกมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคุณทีก็แค่ทำให้มันเร็วขึ้นใช่ป่ะ
ใช่ ใช่
แล้วพอแบบอารันมาเจอจุดๆเนี้ยกลายเป็นว่าแบบเหมือนตอนนี้ตะวันคือ lost ไปเลย
อืม
เพราะว่าเขาไม่เหลือใครแล้วพ่อแม่ก็แบบหนีออกไปแล้วอะไรเงี้ยก็กลายเป็นว่าแบบเหมือนตอนนี้ตะวันเป็นตัวคนเดียวแล้ว
หนีไปแล้ว ใช่
ด้วยความที่เขาก็ยังรักอยู่ด้วยแหละ
อืม
อืมมันก็เลยตัดกันไม่ขาดจริงๆสักทีอะไรเงี้ยเออไปขอร้องคุณทีก็คือยอมอะไรเงี้ยจนแบบ
จริง ใช่
พูดกับพี่พีทอะไรอย่างเงี้ย
จริงพี่พีทก็เลยมาช่วยกัน
เออมาช่วยกันขอร้องคุณทีว่าแบบเราจะทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยเนาะ
ประคับประคอง แล้วก็เตือนสติน้องอลัน
อืม แต่แบบเออมันมันเข้าใจได้มันคือความรักแหละมันมันลำบากแล้วมันตัดกันยากอะไรเงี้ยผูกพันกันมานาน
จริง
อืม
ก็หวังว่าตะวันจะปรับปรุงตัว
ปรับปรุงแล้วก็ติงแล้วก็เรียนรู้นะ
ใช่เพราะว่ารอบนี้คงเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
บทเรียน
เออบท
บทเรียน
สำคัญ
เรียนครั้งใหญ่จริงๆ
สำคัญ
ให้ตัวตะวันได้ปรับตัวไม่งั้นโอกาสมันไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับตะวัน
สำหรับตัวตะวัน ถูกต้องคือแบบทำอะไรตะวันอาจจะต้องแบบมีเหตุผล
ใช่
มากขึ้นนิดนึงอะไรเงี้ยเนาะเพราะว่า
จริง
ใช้อารมณ์ซะเยอะ
มันไม่ได้มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งแล้วอะ
เออจริงๆปกติคือใช้อารมณ์มากอย่างแรงคือแบบไม่รับฟังอะไรอลันอธิบายยังไงตะวันก็แบบไม่ฟังไม่ฟังอะไรเงี้ยต่อไปก็คงจะต้องแบบปรับปรุงตัวมาก
โอกาสสุดท้าย
ใช
ขึ้น่ ซึ่งตอนนี้ก็เหมือนแบบเจ้าอลันก็ให้โอกาสแหละ
จริง
ก็หวังว่าตะวันจะทำมัน
ใช่
อย่างดี
ต่อ
เนาะ
น่ารักมาก
ถึงแม้แม่จะกินเปียกๆก็เถอะแม่ก็โอเค
จริง แม่โอเคเพราะว่าเพราะว่าเผิดบอกแล้วลูกแม่รักผมครับ
แม่รู้ไหมนะผมค่ะใช่ก็ถูก
ฮ่าหน้าเปียกมาก
เออแต่ว่าใดๆก็คือมวลรวมแบบมีความสุขมาก
จริง
ดูแล้วแบบมันเขินไปหมดเลยจนนั่นแหละมาถึงแบบสุดท้ายที่น้องพีทพูดกับพี่เคียนบนที่นอนอะไรเงี้ยว่าแบบเอออยากให้สอนยิงปืนหรือแบบศิลปะ
วันนั้นคือแบบ
เออ
ป้องกันตัวหน่อยได้ไหมนี่มันคือการเปลี่ยนแปลงหนึ่งของน้อง
ก้าวข้าม ก้าวข้ามผ่าน
ใช่
พีทเหมือนกัน
ความกลัวของชีวิตเพื่อที่จะไปในอีก
เนาะ เพราะตัว
chapter หนึ่ง
เนาะจริงเพราะแน่นอนว่าเขากลัวปืนกลัวเสียงปืนแต่ว่าเขายอมที่จะ
ฝึกฝน
ฝึกฝนแล้วก็ก้าวข้ามความกลัวเพื่อที่จะได้ใช้ชีวิตอยู่กับ
ในอีกบทบาทหนึ่งแล้วเนาะ
เนาะในเมื่อ
อืม
เก่ง
เราจะมาเป็นแฟนกับธุรกิจเคลีอ่ะ
จริง
มันต้องเขาเรียกว่าไงอะแบ่งรับสู้กันไป
คือ จะให้เขาคอยปกป้องเราอย่างเดียวอ่ะเออมันก็อาจจะแบบไม่ได้ตลอดเวลา
บังไม่ได้ ใช่ ใช่
เราก็อาจจะต้องมีองค์ความรู้บางอย่าง
เรามาเรามาเรียนรู้โลกของเขาบ้างดีกว่า
เออ
เราก็จะเป็นแคทเธอรีนบ้าง
แคทเธอรีนยิงมัน
ใช่
แคทเธอรีน
ก็คือแบบอย่างน้อยๆถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเบื้องต้นเราก็จะแบบ
มันก็จะได้ฟุบเออ
อะไรอย่างนี้
จริง
แล้วสิ่งที่แบบน้องพีทพูดมันก็เลยแบบดีมากๆก็แบบ
เนาะ
จะให้พี่เคียนคอยแบบปกป้องอย่างเดียวได้ยังไงอะไร
ปกป้องอย่างเดียวไม่ได
มันคือ
้
อย่างเงี้ย
healthy relationship นะ
Healthy relationship มึง
Healthy relationship มาก
เขาเรียกว่าห้าสิบห้าสิบนะ
ดีมาก
เนาะ
เนาะ
คือเหมือนเขากลายมาเป็น intersect กันแล้วอะจากที่เขาเคยวาดบนทรายใช่ปะ
คนละโลกอะตอนเนี้ intersect กันแล้ว
เออ มันคือโลกเดียวกันแล้ว
จริง
ใช่
จริงเขามีส่วนที่มันสามารถที่จะ
ที่จะจับมือ ไปด้วยกันได้
ไปด้วยกันได้ไม่
จริง
ไปคู่กันอะทุกคนมันน่ารักมาก <laughs> ไม่อยากให้จบ
ไม่อยากให้จบเลยอะ
ไม่อยากให้จบเลย
อี พีน่าต้องสามชั่วโมงเอา
ได้ไหมล่ะพี่เอก
ฟุตดิบเออ
เออ
ลองดูไหมล่ะ
จริง
ไม่ต้องตัด
เออนี่ก็อยากดูนะชอบอะมีความสุขจริงๆไม่รู้จะพูดอะไร
เนาะ
เออ
มันอิ่มเอมหัวใจเหลือเกินน่ะมีความสุข
happy มาก นะ
เป็นการเปิดต้นปี สองพันยี่สิบหก ที่มีความสุขจริงๆนะคะ
จริง
เนาะ
พักเกอร์ก็มานะ
อุ๊ยใช่ไหมจำหน้า
เออ
น่ารักมากเลยอ่ะทุกคน
ได้ คุณพ่อบีบดีมากเลยอ่ะ
นะมานั่งแบบน่ารัก
นักแสดงหนุ่มนะ
อิจฉา
หน้าเหมือนปอนเลยเนาะ
น้องหมา น้องห น่ารัก
น่ารักอ่ะ
ก็เป็นพ่อลูก
ลูกกัน
ใช
กันไง
่
เออ น่ารักมากเลยทุกคน อี พี นี้น่ารักสุดๆ แล้วคุณธีก็ยังขออนุญาตตลอดเวลา
จริงจนน้อง
ตั้งแต่ตอนนั้นคือ
จนน้องพีชบอกว่าคุณรู้ไหมคุณอาจไม่ต้องขออนุญาตเอ
ไม่ต้องขอทุกครั้งก็ได้
อ
แบบเอ็นดูอ่ะเขาบอกว่าไม่ได้
ไม่ได้
เขาจะไม่ทำอะไรที่มันฝืนใจ
จริงโอ้
แล้วมันน่ารักมากจังหวะที่แบบมาแบบเนี้ยทำไมเธอน่ารักอย่างงี้ คือรู้สึกว่ามันเหมือนความหมั่นเคี้ยวอ่ะนึกออกว่า
เออ
จริงเหมือนเคี้ยวมากและนี่บอกว่าให้เอาข้าวของที่จำเป็นมาอยู่ที่บ้านของพีชได้
เออ น่ารักมาก คุณโมกมองบนเลยแบบรัก
เตรียม renovate เตรียม
จริง
อะไรกันอ่ะ เอ้ย
renovate รถคอนเทนเนอร์มาเลย
ย้ำแล้วห้าชุดกับของที่จำเป็นเท่านั้น
จริง
เดี๋ยวรอดูเลยว่า อี พี หน้าไม่รู้แหละจะมีเอานู่นเอานี่เข้าบ้านหรือเปล่า
จะขนาดไหน เออโอ้ยพี่น่าตอนจบแล้ววะ
เออไม่อยากเชื่อเลยเนาะ เหมือนเรารอมาแบบนานอะ แล้วพอมาดูแล้วอะมันเร็วมากเลยอะทุกคนแบบ วืบเดียวแบบจบแล้วอะ
จริง
ทำไมมันไวอย่างนี้นะ อยากให้มีร้อยตอนอะ
จริงพันตอนก็ได้ดูอยู่กันไปจนแก่
ก็ไม่ติดนะ
ไปเรื่อยๆจนแก่
โอ้ยดีจังเลยอะ
จริง
ทำยังไงดี
เนาะ นะทุกคน
ความรักเขามันดีจนเรารู้สึกอิจฉาตาร้อนอะ
จะกลับไปดูอีกรอบปะ
ดูอีกรอบมึงกูดูกูดูอีกหลายรอบเลยเดี๋ยวกูร้องไห้
ดูอีกดูอีกหลายรอบทุกครั้ง
ระหว่างอาทิตย์ดูทุกวัน
อีก เออ อี พี นี้ไม่ค่อยมีสติเพราะร้องไห้เยอะมาก
จะไปงานแต่งงานมาตอนเช้าก็อินอยู่
อินอิน
อินความรักอยู่
เออ
อืม
อินอะคิด
แล้วทุกคนมันดีแหละ
เนาะดีใจ
ใครๆก็อยากมี healthy relationship ใช่
เนา
เอ
ไหมล่ะ
ะ
อ
เออ การที่เราเจอคนแบบเนี้ย มันดีไง
มันคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว
จริงทุกคนใครๆก็อยากได้อยากมี
ใช่นะทุกคนโหย
อืม เดี๋ยวมารอดูกันเนาะใน อี พี หน้าว่าจะเต็มอิ่มขนาดไหน fulfill ขนาดไหน
ไปรอดูกันจ้ะ
ใช่ ครับผมเราสามคนลาไปก่อนเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย